พี่ชื่อพิมลเทพวุฒิเป็น Director Plant Project Planning ก็ได้ไปทำงานที่มิวนิกสามปีค่ะ แล้วก็กลับมาที่โรงงาน สามปีนั้นเนี่ย พี่ได้ทั้งแนวความคิดใหม่ ความเข้าใจในการเป็น Headquarter ความเข้าใจในการทำโปรเจกต์ มันเหมือนเราเข้าใจมากขึ้นน่ะ แล้วเราสามารถเอาความรู้ประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาใช้ในโรงงานของเราได้ดีมาก หลักๆของ ทรี ดี Printer นี่ก็คือเราสามารถทำ tool สมมุติว่าตัว badge หลังรถที่จะติดโมเดล ห้าสองศูนย์ ดีเซลเนี่ย เราจะต้องสั่ง fixture มาจากเยอรมัน ของเยอรมันเนี่ย tool ส่วนใหญ่จะใหญ่ แล้วหนักเพราะคนเขาตัวใหญ่ แต่พอเรามาดีไซน์ด้วย เอ่อ ทรี ดี Printer แล้วเนี่ย เบา user friendly ประโยชน์ของมันคือเรา save cost แล้วก็เรื่อง quality เรื่องเวลาในการทำงานได้เยอะมาก ตลอดการทำงาน ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ไม่เคยมีเช้าวันไหนเลยที่พี่ลุกมาแล้วมีความรู้สึกว่าวันนี้ไม่อยากไปทำงาน เฮ้ยวันนี้วันจันทร์อีกแล้วเหรอ ไม่มีความรู้สึกนั้นเลยจริงๆ เราจะเกษียณเหลือเวลาอีกปีหนึ่งเนี่ย พี่ตั้งใจว่าพี่อยากจะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ของพี่ให้น้องๆให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะ